ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงพัชรพร เตชะสินธนาสารสมบัตินะคะ ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาปรสิตวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ งานประกวด R2R Award นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นการประกวดที่ใกล้ตัวที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักวิจัย แล้วก็รวมทั้งผู้ปฏิบัติงานด้วยค่ะ เกี่ยวกับการที่เราจะพัฒนางานที่เราทำทุกวันเนอะให้ดีขึ้นหรือว่าไปใช้ประโยชน์ในวงกว้างขึ้นค่ะ ก็เลยสนใจ แล้วก็ทาง R2R เนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่น่าชื่นชมมาก คือประชาสัมพันธ์งานนี้ได้ดีมากค่ะ แล้วก็เลยทำให้เราอยากเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ค่ะ ก็ที่เราเลือกทำงานวิจัยอันนี้นะคะ มันเกิดจากความต้องการของ ทางด้านแพทย์นะคะ ที่ต้องการงานบริการที่รองรับการตรวจเรื่องของการตรวจหาเชื้อราชนิดหนึ่งนะคะ คือ Pneumocystis jirovecii นะคะ ซึ่งทำให้เกิดโรคปอดอักเสบในคนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ทีนี้เนี่ย ในอดีตเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการตรวจแบบอื่นๆนะคะ อย่างเช่นการย้อมสีหรือว่าการย้อมสีด้วยกลุ่มแอนติบอดีนะคะ ซึ่งวิธีการตรวจเดิมๆของเราเนี่ยก็มีความไวไม่มากพอนะคะ ทีนี้เนี่ยทางแพทย์ที่รับบริการจากงานห้องปฏิบัติการของเราเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากได้ test ที่มีความไวมากขึ้นนะคะ เพราะว่าโรคเนี้ยคนไข้ที่มีปอดอักเสบจากโรคนี้เนี่ยก็มีอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูง ฉะนั้นการวินิจฉัยที่แม่นยำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะ ทีนี้ก็เลยมีเสียงจากลูกค้าของเรานั่นเองนะคะ ก็บอกว่าเราอยากให้มีการเปิด test อันนี้ขึ้นมาค่ะ ก่อนที่จะมีการเปิด test เนี่ยเราก็ไปดูว่าเอ๊ะมันมีการ test ที่ available เป็นลักษณะของ ที่มีวางขายอยู่ตามท้องตลาดหรือเปล่านะคะ ที่เราค้นพบแล้วก็เจอว่ามันมีแต่ว่ามันอาจจะยังไม่มีประสิทธิภาพดีพอนะคะที่ใช้ในการแยกโรคปอดอักเสบออกจากการติดเชื้อที่เป็นลักษณะของการติดเชื้อในกลุ่มของที่ไม่แสดงอาการค่ะ ทีนี้ทางทีมเนี่ยเราก็เลยมาคุยกันว่าเอ๊ะในเมื่อเราอยู่ทางห้องปฏิบัติการเนี่ยเรามีสิ่งส่งตรวจของคนไข้ เรามีประวัติคนไข้ที่เราสามารถจะพัฒนาต่อได้ แล้วเราก็มีความสามารถในการพัฒนา test ตัวนี้นะคะให้เกิดขึ้นเราก็เลยคุยกันว่าเราอยากจะทำอันนี้เพื่อที่จะช่วยให้คนไข้เนี่ยมีเครื่องมือในการวินิจฉัยโรคที่ดีขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีว่างานที่เราทำนะคะก็คือการตรวจทางอนุชีววิทยาเพื่อใช้ในการช่วยวินิจฉัยโรคปอดอักเสบจากเชื้อ Pneumocystis jirovecii เนี่ย จะถูกเปิดเป็นงานบริการให้กับคนไข้ทั้งในโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็นอกโรงพยาบาลศิริราช ในเร็วๆนี้นะคะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการทำเรื่องเพื่อขอเปิดเป็นงานบริการใหม่นะคะก็หวังว่าจะมีผู้ป่วยเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากเทสนี้ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ ปัจจัยเนี่ยจริงๆมีหลายๆปัจจัยเลยนะคะจริงๆอันแรกหนึ่งต้องขอบคุณเรื่องของทุนวิจัยก่อนคือตอนที่เราเริ่มทำเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะทำแค่เล็กๆแค่เป็นเทสแบบหนึ่งที่นี่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นงานที่ใหญ่นะคะทีนี้เราก็เริ่มขอทุนวิจัยจาก R2R ก่อนการสนับสนุนจากทางด้านหน่วยงาน R2R เองหรือว่าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยก็ช่วยเรามากๆนะคะนอกจากนั้นเนี่ยการที่เรามีทีมที่ดีนะคะคือทีมเนี่ยเห็นความสำคัญของคุณค่าเนอะที่เราจะส่งมอบให้กับผู้ป่วยนะคะหรือคนไข้ก็เลยทำให้ทีมเนี่ยจริงๆเขาก็มีงานประจำเยอะอยู่แล้วเนอะจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นเพื่อมาทำงานวิจัยตรงนี้เพื่อพัฒนาการตรวจตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการสนับสนุนจากหน่วยงานแล้วก็ทีมวิจัยที่เข้มแข็งค่ะ งานวิจัยนี้นะคะก็ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติแล้ว2งานวิจัยด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นข่าวดีว่า เรากำลังทำต่อเนื่องนะคะกับทางแพทย์ทางคลินิกนะคะโดยก็จะเป็นกลุ่มของแพทย์อายุรศาสตร์โรคติดเชื้อนะคะแล้วก็อายุรศาสตร์โรคปอดและทางเดินหายใจนะคะซึ่งเราเนี่ยตั้งใจว่าเราจะทำการอยู่ในขั้นตอนการ validate ผลให้มันมีความแม่นยำมากขึ้นนะคะกับผู้ใช้บริการแล้วก็อันนี้ก็คือเราจะพัฒนาให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยดีขึ้นนะคะแล้วก็ผลประโยชน์ในอนาคตเนี่ยก็จะตกกับคนไข้นะคะคนไข้ก็จะมีเทสที่รวดเร็วมีความวินิจฉัยที่แม่นยำนะคะทำให้เขาได้รับการรักษาที่ถูกต้องรวดเร็วเนี่ยค่ะแล้วก็ในทีมเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้มากมายนะคะจากงานที่เกิดขึ้นแล้วก็เราก็ดีใจทุกครั้งเวลาตอนนี้เนี่ยเทสอยู่ในระหว่างการเปิด ฉะนั้นเนี่ยเราทำให้เป็นลักษณะของการ consultation คือการให้คำปรึกษาเป็นรายเนี่ยค่ะเราก็เห็นเลยว่าผล lab ที่เราส่งออกไปเนี่ยมีคุณค่ากับคนไข้นะคะก็คือทำให้ช่วยชีวิตคนไข้ได้หรือว่าลดการใช้ยาบางอย่างที่ไม่จำเป็นได้ค่ะ อุปสรรคเกิดขึ้นอันนี้มีแน่นอนอยู่แล้วนะคะที่เกิดกับการทำงานวิจัยนะคะเนื่องจากการทำงานวิจัยอันนี้เป็นงานวิจัยที่ ต้องอาศัยเวลาเนอะแล้วก็ปกติเนี่ยทีมวิจัยทุกคนเนี่ยก็มีภารกิจหลักอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นงานที่เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่ง ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องทำให้คนในทีมเนี่ยมองเห็นถึงคุณค่าของงานที่เขาทำอะค่ะว่ามันจะถูกส่งมอบไปให้คนไข้หรือว่าผู้ป่วยอย่างไรนะคะซึ่งอันเนี้ยต้องขอบคุณทีมมากๆคือถ้าไม่มีทีมเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้งานวิจัยอันเนี้ยประสบความสำเร็จมาถึงขั้นนี้ได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยการสนับสนุนขององค์กรเนี่ยสำคัญมากๆนะคะอย่าง R2R เนี่ยถ้าไปพูดถึงกับทีมที่ทำวิจัยด้วยหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุนเนี่ยจะรู้สึกว่า R2R เนี่ยช่วยเขามากในเรื่องของการทำวิจัยนะคะเนื่องจากว่า มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆก็ได้นะคะก็คือเริ่มจากเล็กๆแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นค่ะการสนับสนุนขององค์กรก็มีส่วนสำคัญอย่างมากค่ะที่จะช่วยในเรื่องของอุปสรรคตรงนี้เพราะว่าทุนวิจัยก็เป็นส่วนสำคัญเลยเนาะที่ขับเคลื่อนให้มีงานแล้วก็การพัฒนาเกิดขึ้นค่ะ ตอนแรกที่เราเริ่มทำนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยเราเริ่มจากโจทย์ที่ว่ายังไม่มีเทสที่เหมาะสมสำหรับการตรวจนี้ที่มีความไวพอแค่นั้นเองนะคะเราก็คิดว่าพอเราได้เทสออกมาแล้วปุ๊บเราก็จะโอเคละแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำต่อเนื่องนะคะแต่พอเราทำไปจริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้เนอะมันมีคำถามมากมายเกิดขึ้นระหว่างทางที่เราทำงานนะคะแล้วก็รู้เห็นช่องทางของการพัฒนาให้เทสมันดีขึ้นเข้าไปอีกนะคะรวมถึงเห็นการปิดช่องว่างบางอย่างว่าถ้าเราพัฒนาไปเป็นอันนี้อีกแบบนึงปุ๊บมันอาจจะดีกว่าเดิมจากจุดเริ่มต้นที่เราคิดไว้ค่ะก็เลยทำให้มันมีงานต่อเนื่องออกมาเรื่อยๆแต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ช่วย นำคุณค่าที่เราต้องการจะส่งมอบเนี่ยให้กับคนไข้ของเรานะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของเวลาเรื่องของ management ด้วยคือตอนที่เราเปิดใหม่ๆเนี่ยค่ะเราก็มีทีมอยู่เป็นทีมเล็กๆนะคะก็มีทำอยู่ 2-3 คนนะคะตอนนี้เราก็เห็นว่าเริ่มเปิดเป็นงานบริการแล้วนะคะก็เลยเพิ่มจำนวนคนที่มาช่วยในเรื่องของ test นี้มากขึ้นค่ะแล้วก็ใน test นี้มันก็เป็นพื้นฐานของการเปิด ใช้พื้นฐานเดียวกันในการเปิดการตรวจวินิจฉัยอื่นๆทางด้านอนุชีววิทยาของและปรสิตวิทยาเพิ่มขึ้นอีกค่ะ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับนักวิจัยนะคะทุกๆท่านแล้วก็รวมถึงผู้ที่สนใจจะเป็นนักวิจัยด้วยนะคะก็จะบอกว่างานวิจัยเนี่ยเรามักจะคิดไปก่อนว่ามันยากแล้วมันก็อาจจะทำไม่ได้หรือไกลตัวนะคะแต่จริงๆแล้วงานวิจัยเนี่ยมีหลายระดับนะคะปกติเราเองเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในระหว่างที่เราทำงานอยู่เราก็มีการเก็บรวบรวมข้อมูลมีการวิเคราะห์ผลที่ต่อยอดเป็นงานวิจัยได้นะคะก็ตัวนี้อยากให้ทุกๆคนมาลองทำวิจัยดูนะคะลองเอาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวโดยเฉพาะสิ่งที่ เป็นข้อมูลของงานประจำเนี่ยนะคะแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะเราจะพัฒนาแก้ไขปัญหาที่เราเกิดเวลาเราทำงานเนี่ยได้ยังไงบ้างนะคะเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมองเห็นช่องทางของการทำวิจัยต่อเนื่องนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ R2R ด้วยนะคะในเป็นหน่วยงานเล็กๆที่น่ารักบ้างนะคะก็คือช่วยงานวิจัยของเรามาตั้งแต่เริ่มแรกนะคะก่อนที่เราจะไปทำให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ขอทุนวิจัย ในแหล่งที่สูงขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะภายนอกโรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นนะคะขอบพระคุณมากค่ะ